น้ำพริกเผาปลาย่างมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วค่ะ
นี่นะคะ น้ำพริกเผาปลาย่างยายดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพร้อมส่งกันแล้วนะคะ ทุกคนขาน้ำพริกเผาปลาย่างค่ะนี่ค่ะนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเหนียวเหนียวแน่นๆนะคะ รสชาติก็เผ็ดปานกลางนะคะ รสชาติเปรี้ยวเค็มนะคะ หวานตามนิดนึงนะคะ ไม่หวานมากนะคะ น้ำพริกเราน้ำพริกเผานะคะ จะใส่บรรจุใส่กระปุกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือกระปุกครึ่งโลนะคะ นี่นะคะจะเป็นฝา2ชั้นข้างในเป็นฝาดึงได้มาตรฐานใช้วัสดุเกรด A อย่างดีนะคะ ที่เราบรรจุนะคะ อันนี้ก็250 กรัมค่ะ ของเราก็จะมี2ขนาดนะคะ คุณที่รักขา วิธีการทำของเราก็นี่เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำปรุงนะคะ น้ำมะขามเปียกน้ำตาลปิ๊บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมทอดค่ะคุณที่รักขา ของเราเป็นน้ำพริกเผาเครื่องทอดนะคะ เราก็จะทอดหอมทอดกระเทียมนะคะทุกคนนี่นะคะ หอมทอดกระเทียมทอด เราต้องทอดกันให้เหลืองกรอบนะคะ พิถีพิถันทุกขั้นตอนค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไปในน้ำปรุงนะคะ ทุกคน น้ำเครื่องทอดที่เราเตรียมไว้ใส่ไปในน้ำปรุงนะคะ นี่เลยค่ะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หอมทอดกระเทียมทอดลงไปในน้ำปรุงเลย เราชิมรสน้ำปรุงของเรา เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะใส่พริกลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมากวนให้เข้าที่เลยนะคะ ทุกคนขานี่ค่ะทุกคน นี่นะคะใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ต้องใช้เวลานะคะ นี่ค่ะเราก็คลุกเคล้ากวนให้เข้ากันให้ได้ดีก่อนนะคะ เรายังไม่ได้ใส่ไปย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนหอมฟุ้งนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ ผักดิบผักต้มนะคะ ใช้ทาขนมปังได้นะคะ ทุกคนขานี่เราจะกวนกันจนเนื้อน้ำพริกเข้ากันดีอย่างนี้นะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ไปย่างนะคะ ไปย่างเราก็จะใช้ปลาย่างปลาสร้อยจากธรรมชาตินะคะ ทุกคนขาชาวบ้านเราก็ย่าง มาขายให้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่ค่ะใส่ไปย่างกันไปแน่นๆนะคะ ทุกคนขารับรองสัมผัสลิ้นไปแล้วโอ้โหรู้สึกหอมอร่อย แล้วก็เนื้อปลาย่างปลาสร้อยนะคะ ทุกคนเราบดกันละเอียดนะคะจะมีรสชาติมันมากเลยหอมอร่อยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกของยายดอกไม้ที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ น้ำพริกเผาปลาย่างนะคะ ทุกคนนี่ใส่ปลาย่างกันแน่นๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวปลาย่างเราก็ย่างกันใหม่ๆนะคะ ตากแดดแห้งๆกรอบๆแล้วเราก็มาบดนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จนเนื้อฟูเนื้อปลาย่างฟูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็คลุกเคล้าเข้าไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นเนื้อปลาย่างไหมเป็นปุยๆเลยนะทุกคนรับรองความอร่อยความแน่นเลยค่ะ โอ้โหปังปุรุเยเลยค่ะ ทุกคนขานี่นะคะ รับรองความอร่อยเลยค่ะ ควบคุมการผลิตโดยยายดอกไม้นะคะ ใช่ไหมคะยาย
นะ
ฮะ
ฮะ
<laughs> ยาย <laughs> นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกวนกันให้เหนียวแน่นนะคะ นี่นะคะ ต้องใช้เวลาค่ะทุกคนขานะคะ เราก็นี่นะคะ โอ้ย เจ้าหน้าที่ <laughs> พนักงานเราก็จะมีหลายคนนะคะ เราทำกันแบบแฮนด์เมดค่ะทุกคนขา เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลเนาะ เราก็เลยใช้พนักงานหลายคนหน่อยนะคะ โอ้โห เนี่ยต้องเข้าคิวกันนะคะ เนี่ยกวนกันไปจนเมื่อย คนนี้เมื่อยแล้วเปลี่ยนเวรให้คนนั้นบ้าง คนนั้นเมื่อยแล้วใช่ไหม คนนี้บ้างค่ะทุกคนขา กวนกันกว่าจะได้ที่ อันนี้เริ่มได้ที่แล้วใช่ไหม ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าตาน้ำพริกก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ รับรองความอร่อยหอมฟุ้งเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนขา นี่ค่ะ อันนี้คือได้แล้วนะคะ ทุกคน นี่ใกล้ได้แล้วใช่ไหม เราจะกวนกันจนเหนียวแน่นจนแห้งอย่างนี้นะคะ ทุกคนขา นี่คือน้ำพริกเผาปลาย่างสูตรของยายดอกไม้นะคะ ทุกคนขา ใครสนใจก็ดูช่องทางการสั่งหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ทุกคนขา แอดไอดีมาได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะตักใส่กะละมังพร้อมที่จะส่งบรรจุแล้วนะคะ พร้อมที่จะส่งให้คุณที่รักกันแล้วนะคะ ตอนนี้ออเดอร์ก็เริ่มมากันหลั่งไหลกันมาแล้วนะคะ ทุกคนขา ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะ แอดไอดีกันเข้ามาเลยค่ะ ทุกคนขา ดูหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ช่องทางการสั่งนะคะ ทุกคนขา นี่นะคะ เห็นไหมคะ เหนียวแน่น ดูเนื้อน้ำพริกนะคะ ทุกคน เน้นๆ เลยนะคะ ของเราไม่เผ็ดมากนะคะ คุณย่าคุณยายคุณป้าทานได้นะคะ สั่งไปแล้ว โอ้ย คุณแม่หนูทานได้ คุณยายหนูทานได้นะคะ ลูกค้าก็สั่งกันประจำนะคะ <laughs> เด็กๆ น้องๆ ก็กินได้ค่ะ บอกน้ำพริกยายดอกไม้ไม่เผ็ดมากค่ะ ทานได้นะคะ ทุกคนขา เราไม่เน้นเผ็ดมากนะคะ และไม่หวานมากนะคะ รสชาติกลมกล่อม